สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือน ห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นการสวดครั้งที่ สิบเอ็ด นะครับผม ขออนุญาตเริ่มเลยนะครับผม บัดนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือน ห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สิบเอ็ด ที่ข้าพเจ้านายสิริพงษ์ กาละวัง ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด <coughs> บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมัง นัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพพุตโตคุเนหิทะระมาโนทานิ ปารมีหิจะทิสติ ยาวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโต ปูเชมิระตะนัตตะยังธัมมังจรามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะ สุนันตุสักขโมกทังสักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเขวิมาเน ทีเประเถจคาเมตลุวนะคหเนเคหวตุมิหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชลทรวิสเมยักขคันทัพพนาคา ติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอยัมมทันตา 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 บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติระตนะปะนามคาถา พุทธังนะเมรัตนะภูตสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนะภูตสุสีระทิฏฐิ เอตังนะเมติระตนังระตนัตตยวหัง สัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยานยุตตะคุณโยคะวะ สัปปวัตตัง อัสสุมิ ตะยัมหิปิ ตะเถวะยะถาติทันเท เอกังวินา ตะทิตะเรสะ มะสัมภะเวนะ โลเกกถาจิจะจิเรนจะปา ตุภูตัง คัมภีระญาณวิสยัง อาอติทุตถะสัทธัง วิญญูหิ ปันทิตะชะเนหิ วิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกทัญจุปะลัพพะนียัง เกสัญจิสุทธุวิธิตังคุณกายตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะ สุวิสุตัมปิ สมุปัสสตังมนสิสุทธ ปสาททานัง ปุญญัตถิกานะมะสมุตตะมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขะสารนังคตานัง ปูชาระเหสุปะระมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิส ยัตถังสัมมากิเลสมะ ละโสทนะสิทธิยาจะ สาธุหิอัตถกุสะเลหุปะเสวนียัง ปาเนหิจาปิสรณังคะมะนียะเมวะ ตัสมาหิตังติระตะนังสรณังคตัมหะ รัตตินทิวังคะนะเนสุนมัสสมานา ปูเชมะจาปิสะสตังสุปสันนจิตตา ตัฏฐานุปาริจริยาสทารตาจะ ปุญเยนะตัฏฐสุ กะเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัตถิโหตุ โยเจทะธัมมวินยัมหิ ปาปมาณภูโตโลกุตตราภิสมาโยนิยโสนิยโตสุโพชัง ตัสโสปนิสยจะยายะอะยัมปิโหตุ วัตถุตะเยปริจิโตสุปสาทกาโร บทที่หก เอ้ยบทที่แปด นะมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมราปกัตโถ สามัง วะพุทโธสุขโตวิมุตติมารสะมารสะปาสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชานะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิ โลกัสสะนาทันจะวินายะตัญจะ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมชโย ธัมโมทะโชโย วิยะตัสสะสัตถุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นิยานิโกธัมมะทะรัสสะธารี สาตาวโหสันติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังศิรสานามามิ โมหัปปทารังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมะเสนาสุขตานุโยโคโลกัสสะปาปูปะกิเล สะเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธังสมะสีละทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่เก้า บทสวดนะโมการอัฏฐกคถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโน นะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะ นะโมมหาสัง คัสสาปิวิสุทธศีลทิฏฐิโน นะโมโอมาตายารัตถัสสะ รัตนัตตยัสสะ สาธุกัง นะโมโอมากาโอมากาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปิ นะโมการัปปะภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัฏฐวา นะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทา นะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสกเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัตโขจตุนนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสกเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะยันโนนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะพลวาปุริโสธัมมัญชิตังวาพหังปสาเรยะปสาริตังวาพหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวัฏสมิงเทวกายาสมาคตะอาคตัมหะ อิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปรชิตาสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติกิอิมังคาทังอภาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุ จิตตังอัตโน อุชุกามกังสุสารถีวเนตานิคเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวา ขีลังเชตวาปาลีคังอินทขีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกติ พุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสสันติอปายภูมิงปหายะมนุสสังเทหังเทวกายังปะยิปาริปุริสันติติ อัตโข ภควา ภิกขุ อามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขเว ทัสสสุ โลกธาตุสุ เทวตา สันนิปติตาโหติ ตถาคตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขเว อเหสุง อตีตมัฏฐานัง อรหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภควันตานัง เอตะปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตา อเหสุง เสยยะถาปิไมหัง เอตะระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคตมัฏฐานัง อรหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภควันตานัง เอตะปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสสันติ เสยยะถาปิไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสมิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิ ขิตยิสมิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสมิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถะสาธุกังมนสิกโรถะภพิ ภาสิสสามีติเอวัมพันเตติโข เตภิกขูภควโตปัจจโสสุงภควตาเอตทะโวจะ สิโลกมนุสกัสสามิ ยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลัง ปหิตัตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโลมะ หังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมานาวิลา ภริโยจันปัญจสเตยัตวาวะเน กาปิลวัฏเวอัตตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปมะกลุงสุตตวา พุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุญาณังอมนุสสานทัสสนัง อเปเกสตมัทธักขุงสหัสสังอะทะสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสามทัสสุง อเปเกนันตมัทธักขุงทิสาสัพพาปุตตาอาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเทวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิติยิสมิคิราหิอุนุปัปปโส ตัสสะสหัสสาวะยักขาภุมมากปิลวัฏวะอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังชาสหัสสาเหมวตายักขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายักขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังอิเจเตโสระสสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังคุมพิโรราชคาหิโกเวปุลลัสสะนิเวสนังปิโยนังสัตตสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติคุมพิโรราชคาหิโกโสปาคะสามิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโทปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุทิวะทิสังทะตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทันละมานาอัตถังสุวเนกปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนสทาอาคูวัญจนิกาสทามายากุเตนตุเวเตนตุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเสวสุโตจะมาตริ จิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทปาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอทาคูนภาสะพนาคาเวสาราสหตัญชกา กัมภรัสสตราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตารถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคราเชสห สหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิทุตถจักขู เวหายาสาเตวะนามัชปตาจิตราสุปันนาอิติเตสานมะ อิติเตสะนามังอภยันตถานาคราชานมาสิสุปันนโตเขมะมะ กาสิโน เขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหัน ยันตานาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาระโตวะสวัสวาสวัสเสเต อิทธิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะปาริพุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันไนหิตวาภลิงเสนังราหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสามิติงวนัง โออาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะสา สหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหรีจะอะสมาจะทุเวยะมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตวะอาคูมันทวราหกาวสุนังวาสโวเศโธสโกปาคะปุรินทโททเสทะ ทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังอัทาคูสหภูเทวาชลมัคคิริขาลิวะอริทกาจโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิราอาคูอาโควะสวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามนุสุตตมาขิทธาปาตูสิกาอาคูมโนปทูสิกาอัฏฐคูหารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคะนาสาสหโอต โอทาต โอทาตะไขหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหาระคชามิสกาจะยะสัสสิโน ทะนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังเคมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามเสถานโชตินามาจะอาสวานิมมานะระติโนอาคูอาถาคูปาระนิมมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวาเยนะอาคันจุงเยจันเยทิสา เยจันเยสทิสาสหปวุฒชาติมัคขีลังโอคตินนะมนาสวังทักเขโมคะตะรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสามิติงวนังสหัสพัมมโลกานังมหาพรหมพิติทัตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทะเสถะอิสราอาคูปัจเจกาวสวัตติโนเตสัน เตสัญจะมัชชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเก มาระเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอทะคันหาทะพันทัตถะราเคนะพันธ มัตถุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุนจิตตโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาตระมหัจจะสรังกัตตวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคทะนะยันโตสวิชุโกตถา โสปัจจุทาวัตติ สังกุฏโธ อะสยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะววักขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตตวาพุทธัสสะสาสนังวีตะ ราเคหิปักกามุงเนสังโลมัมปิอิชยุงสัพเพวิชวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ เดี๋ยวต่อ ตอนที่สองนะครับ บทที่สิบเอ็ด